แต่คนใหม่ๆเขาสงสัยครับหลวงตาว่าทำไมเราต้องสวดมนต์บทเดิมซ้ำไปซ้ำมาเงี้ยครับ
โอ้สวดบทเดินนะมันเข้าใจก่อนนะสวดบทอื่น นั่นไปตามพระดกท่านก็จะเขียนไว้บทสวดมนต์น่ะ สวดมากไม่ประโยชน์อะไรสู้บทเดียวไม่ได้ สั้นๆซ้ำแล้ว หลวงพี่ สวดพุทโธอย่างเดียวนะ หลวงพี่ไม่เกิดแล้ว ถ้าเข้าถึงพุทโธก็ไม่เกิด แต่ทำยังไงจะเข้าถึงอ่ะ
ครับก็ต้องอยู่กับบทสวด
โอ้โหมันต้องอยู่ตลอดเวลา ไปไหนไม่ได้ ถึงคนถึงพอสวดไปหลายๆปีเนี่ย มันไม่ได้อะมันก็เลยหยุดนะ แต่ถ้าเขาไม่หยุดเนี่ยเขา ตลอดชีวิตกำหนดอยู่งั้นน่ะ ยังไงก็ได้
แล้วอย่างบทสวดจักรพรรดินะครับที่คนเพิ่งสวดแล้วสัมผัสได้ไวครับเกิดจากอะไรครับหลวงตา
อ๋อจักรพรรดิคือ <laughs> พุทธะ จักรพรรดิเนี่ย ไม่ใช่ของใคร พระเจ้า องค์ปัจจุบันถ้าท่านไม่บวชท่านก็เป็นจักรพรรดินะ แต่ท่านเสียชีวิตแล้วเนี่ยจักรพรรดิยังอยู่นะ ท่านก็ยังอยู่นะ <laughs> แต่ท่านบวชซะ ท่านก็เลย รวมบารมีท่านทั้งหมดอะ
ครับ
ตรัสรู้เป็นพุทธะ มันก็เลยไม่มีแล้ว รวมไปแล้ว เป็นแก้วแล้วไปขอท่านไม่ได้แล้ว คนที่ทำให้ก็คือเทวดา
ครับ
เทวดาที่ดูแลรูปลักษณ์ของพุทธะนั่นแหละ เทวดาหรือพรหม แต่ถ้าจักรพรรดิเนี่ยสวดแล้วนี่ ถ้าตั้งใจสวดจริงๆนะ ไม่เกิน5 ปีนะฮะ สัมผัสได้ทุกคนนะ
สิ่งที่เราจะเริ่มสัมผัสได้อันดับแรกๆมีคืออะไรบ้างครับหลวงตา
สิ่งที่เกี่ยวข้องกับ พันกับเรานะเกี่ยวพันกับเราเนี่ย เวลานึกอะไรจะเป็นอย่างนั้นนะ เวลาไปในมืดๆเนี่ยมีความรู้สึกมีคนเดินตามนะ เวลาเราสวดคนเดียวเนี่ยมีความรู้สึกว่ามีคนมาสวดกับเราด้วย แล้วเวลาเราสวดเราจะนึกถึงบริเวณแถวนั้นมาสวดกับเราด้วย มันเป็นความรู้สึก
ครับ
ทุลองดิสวดมานานแล้วยังอ่ะ เห็นสาวๆเดินตามก้นสาวๆเนี่ย กำหนดบอกให้มันเหลียวหลังมามันเหลียวทันทีแล้ว
อืม
เอาจริงนะฮะ
ครับ
ไม่จะสักใครก็ได้เวลาตุ๊ไปไหนอ่ะ
อันนี้คือกำลังจิตใช่ไหมครับหลวงตา
มันไม่ใช่ความรู้สึกนะ มันกระทบด้วยจิตอ่ะ
อืม
กำลังจักรพรรดินะ
ครับ
พอเวลาเราสวดเราก็นึกถึงหลวงปู่นึกถึงจักรพรรดิ ง่ายๆถ้าอยากพิสูจน์อะโดยเฉพาะผีเนี่ยโอ้ยง่าย
ครับ
กลัวหรือเปล่าล่ะ ตรงไหนตายเยอะๆก็ไปนั่งตรงนั้นอ่ะ มาสวดมนต์ด้วยกันนะจ๊ะมานะสวดแล้วตอนเนี้ย <laughs>
อย่างเขามาสวดกับเราพอมาสวดเลิกสวดแล้วเขาจะตามเราต่อไหมครับหลวงตา
ถ้าเขาเป็นเทวดาเขาก็ตามอยู่นะฮะถ้าละเอียด แต่ก็ยังไม่น้อมได้ไม่เต็มที่คือยังไม่เปลี่ยนเขาก็ตามไม่ได้
อ๋อมันเขามีรัศมีของเขาว่าเขาไปได้ไกลแค่นี้
ยกเว้นเพื่อนกันรู้จักกันเขาเกาะไปกับเราได้อยู่ ไม่ใช่เขาจะไปก็ได้ทุก วิญญาณนะไม่ใช่ ใช่วิญญาณบางวิญญาณมันไปไกลไม่ได้หรอก
ครับ
จาตุมเนี่ยแค่จาตุมเนี่ยกลุกเทวดาอากาศภูมิเทวดาเนี่ย ไปได้ไม่เกิน6 กิโลเบียนจากนั้น ไปต่อไม่ได้ ยกเว้นพวกนาคเมืองนาค
ครับ
เมืองนาคเมืองยักษ์เมืองครุฑเมืองอะไรเนี่ยมันเป็นเมืองไม่ใช่เป็นวิมาน เมืองเป็น ปราสาทราชวังใหญ่ๆ มีเจ้าเมืองมีมเหสีเป็นเพียบเลย นั่นนะไปได้อะพวกนั้นไปได้แต่ไม่ใช่เมืองเดียวมีหลายเมืองเมืองเล็กเมืองน้อยเมืองใหญ่ มันอยู่ในชั้นจาตุม เพราะนั้นนาคเขาจึง บางที่เนี่ยนับถือนาคมากแล้ว แถบอีสานแถบทางโน้นนะ
ครับ
นะ เขาเป็นเทวดานะเขาไม่ใช่เป็นงูนะ
แล้วอย่างคนที่ไปขอโชคลาภกับท่านแล้วขอได้คือต้องมีความเกี่ยวพันกับท่านไหมครับ
ไม่ใช่ตัวเองมีอยู่แล้ว
อ๋อ คือเราเคยทำมา
เรา ใช่เหมือนนางตะเคียนน่ะนะ มันไปสัมภาษณ์นางตะเคียนนะ
ครับ
นางตะเคียนถ้าบอกเลขได้ทุกคนน่ะ นางตะเคียนโดนโค่นแน่นอน นางบอกไม่ใช่ เป็นกระจกอย่างเดียว สมมติว่าตู้มีลาบอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
มีเคยทำเกี่ยวกับลาบเนี่ย ไม่ใช่ส้มตำนะลาบนะฮะ ตู้ไม่ต้องไปขูดหรอกแค่มองดูเอ้าแม่นาง มีโชคหรือเปล่าขอสัก2 ตัวเนี่ย มันก็จะเห็นแวบๆขึ้นมาละ เขาเป็นกระจกเฉยๆ
ครับ
ถ้าไม่มีนะไปขูดยังไง มันก็ไม่เกิดหรอกเลขอะ จากนั้น นางตะเคียนให้ได้หมดเนี่ยก็โอ้ ไม่ได้ไม่ใช่
แล้วเราต้องทำบุญแบบไหนครับหลวงตาถึงจะมีโชคลาภบ่อยๆครับ
โอ้ทำบุญไม่ได้ตั้งใจอะ
ทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจ
มาเที่ยวอะมาเที่ยวแถวเนี้ยแถวเขาค้อเนี่ยผ่านรถมาเอ้า ไปดูที่มันวัดนี้มันวัดอะไรเนี่ย เดี๋ยวเข้ามาเห็นเขาสวดมนต์แล้วก็หยอดตู้ ไม่ได้ตั้งใจจะมาวัดหรอก จะมาเที่ยว
อืม ครับ
ประมาณนั้นแหละ เห็นหลวงพี่เดินมาเอ้าหลวงพี่นี่ ถวายสตางค์หลวงพี่ดีกว่าให้ ถวายหลวงพี่
ครับโอ้สาธุครับ
นั่นนะ ประมาณนั้นแหละ พูดถึง ทานไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจให้ไปทาน
ครับ
แต่เห็นแล้วทานมาประมาณนั้นแหละ
โชคลาภที่เราจะได้ก็คือได้มาแบบไม่ตั้งใจเหมือนกัน
ถูก
ครับอันนี้คำถามจากที่นี่นะครับ มีรูปลักษณ์หลวงตาติดอยู่หน้าห้องน้ำจะบาปไหมครับ
โอ้ยติดที่ไหนก็ได้ หลวงพ่อท่านว่าติดอยู่ที่ไหนก็ได้
เหมือนทองครับ
อย่าให้คนเห็นกันแล้วกัน คนเห็นเดี๋ยวเขาว่าเอาไม่สมควร ถ้าบ้านเราเนี่ยเราเข้าคนเดียวติดที่ไหนก็ได้ท่านบอก
ครับ หลวงตาครับทำไมหลวงตาถึงเน้นสร้างรูปลักษณ์หลวงปู่รูปลักษณ์จักรพรรดิ แล้วต้องสร้างจำนวนเยอะๆด้วยครับ
โตไม่เข้าใจอะ รูปลักษณ์ที่มีตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตประมาณไม่ได้
ครับ
สบายแค่นี้สบายอย่างอื่นไม่ได้
ครับ
เข้าใจยังจักรพรรดิไม่ใช่ของใคร ถ้าตู้ไม่สึกนะนอนได้จะเป็นจักรพรรดิข้างหน้านอนนะ ได้แน่นอนเลย แต่ไม่ได้จะเป็นเจ้าของนะฮะ ได้เสวยชาติเดียว ชาติต่อไปก็เป็นของคนอื่นแล้ว เอามันไม่ใช่ของใครไง
แล้วอย่างเราเกิดมาเสวยชาตินั้นแล้วบุญเราจะหมดไปไหมครับต้อง
หมดดิทำไมทำต่อ หมดยังไงก็หมด
ก็เหมือนคนที่เกิดมารวยในชาตินี้แล้วเขาไม่ทำบุญต่อ ใช่ไหมครับหลวงตา
ก็หมดฮะบางคนขอทานยังมีเลย หมดเกลี้ยงเลยจ้ะไม่ได้ทำต่อ มันหมดแล้วก็ต้องจำเป็นต้องขอทาน แก่แล้วทำอะไรไม่ได้นะ มีเยอะแยะไป
แต่อย่างคนที่เขาชอบทำทานอย่างเดียวครับหลวงตาแต่ไม่ค่อยได้ภาวนาทำกรรมฐานครับบุญที่ได้มันต่างกันมากไหมครับ
ไม่มากหรอกก็รวยอ่ะ รวยแต่ว่า ไม่ค่อยมีปัญญาอะไรประมาณนี้ หรือฆ่าสัตว์ไปครับเป็นคนที่พิการแต่รวยอะไรเนี่ย
ป่วยแต่รวย ครับ อันนี้คำถามต่อเนื่องจากเมื่อวานครับหลวงตาเขาสงสัยเรื่องที่หลวงตาพูดว่าพระใหญ่เลี้ยงพระเล็กครับ
ทำไม ไม่เห็นเดี๋ยวเยอะแยะไป
ครับ
เอาใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆเราเนี่ย ผาซ่อนแก้วเนี่ย
ครับ
พอเริ่มสร้างพระใหญ่นะ คนแห่กันไปตึมเลย หลวงพี่เปิดตู้อย่างเดียว เลี้ยงไหมเลี้ยงคนแถวนั้นด้วย ดอกไม้ธูปเทียนอะไรหมดเลย นั่นนะพระใหญ่เลี้ยงพระมีชีวิตแล้วเลี้ยงคนแถวนั้นด้วย
คือเหมือนพระใหญ่ก็จะเห็นได้ง่ายพอคนเห็นเขาก็โมทนาพระองค์นั้นก็จะมีกำลังเยอะขึ้นไหมครับหลวงตา
ใช่เทวดาก็เยอะ
อ๋อ
ตู้ไปไม่เห็นเหรอพระใหญ่ๆทั่วประเทศเนี่ย เสาร์อาทิตย์ไปดูดิ
ครับ
วัดม่วงไม่เห็นเหรอเราไปอ่ะคนยังกระหนอนนะ เสาร์อาทิตย์เนี่ย
ครับ
สร้างกี่ปีรู้ป่ะนะ สร้างตั้งแต่หลวงตาฝึกกับหลวงปู่นั่นนะผ่านไปผ่านมาจะเป็นโครงอยู่เลย
โอ
10 ก้ว่าปีอ่ะนะ
ครับ
สร้างเสร็จแล้วเนี่ยหลวงพี่ท่านนอนสบายเลย เอารับสตังค์อย่างเดียวไง หลวงพ่อองค์ใหญ่เลี้ยง พระทั้งวัดเลี้ยงทั้งอำเภอด้วย
อืม
ร้านอาหารก็เลี้ยง คนโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ
นั่นแหละพระใหญ่เลี้ยงพระเล็กอะ
แล้วอย่างตอนแรกครับหลวงตาที่เหมือนว่าเราเพิ่งเริ่มสร้างฐานยังไม่เป็นรูปลักษณ์อะครับมันจะมีกำลังไหมครับหรือมีพลังงานที่เราคิดจะสร้างรูปลักษณ์นี้ไหม
เอา ก็อธิษฐานแล้วดิ ขอเทวดาเขาแถวนั้นน่ะ
ครับ
เขาช่วย อย่างรูปหลวงปู่นี่ขึ้นลองขึ้นดิเนี่ยแถวนี้เนี่ย เป็นประโยชน์กับแถวนี้นะ ถ้าโลกมันปกติเนี่ยคนก็เวียนไปเวียนมาเพราะหลวงพ่อท่านโพธิสัตว์เนี่ย ใครมาขออะไรท่านก็ให้
ครับ
ถ้าสวดมนต์ท่านก็ให้อยู่แล้ว ให้ตามกำลังนั่นแหละ อย่าไปขอมากเลย ดูกำลังตัวเองเนี่ยนิมิตเท่าไหร่ ไม่เกินล้านก็อย่าไปเกินล้านที่ถ้านิมิตมันได้ล้านก็ขอไปอีก10 ล้าน20 30 100พวกโน้น ถ้าขอไม่ได้เอาสัก100ก่อน100ถ้าได้แล้วก็200ไง200ก็พัน พันก็หมื่นหมื่นก็แสนแสนก็ล้าน ล้านก็หลายหลายหลายล้านไป ตายก่อน
แล้วอย่างมีคนสงสัยว่าถ้าเราขอได้แล้วเราต้องใช้คืนยังไงครับหลวงตา
เป็นประโยชน์กับตัวเองครับเป็นประโยชน์ สาวๆยิ้มหลวงพี่ให้เลย ไปกินกาแฟ
อ๋อ กินกาแฟ1,000
ใช่
อ๋อคือขอมาต้องมีประโยชน์
เท่าไหร่ก็ได้ถ้ามีอ่ะ
ครับ
ไม่เท่าอยู่แถวๆนี้ก็เอาไม่เท่าเอาอะไรนะ
อืม แจกอย่างเดียว
ก็ถูกนะ ก็กินด้วยแจกด้วยไง
ครับ ครับ
แต่อย่าเก็บนะ
เก็บไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เดี๋ยวเจ็บแล้วคิดตู้จะคิดแล้วโอ้เก็บไว้ เดี๋ยวมันจะออกรุ่นใหม่เอาเนี่ยเก็บไว้ดีกว่าไว้ประมาณนี้ พอเก็บนานๆเข้าโอ้มันเยอะแล้วเนี่ยกูไปดีกว่าวะเนี่ย มีทุนแล้วนี่หว่า ไปเลย ถ้าเห็นเยอะนะ
ครับ
พระเชียงใหม่ตอนที่ไป อยู่นะ โอ้โหแล้วเหนียวนะองค์นั้นนะเหนียว
เหนียว
ได้มาได้เข้าแบงค์อย่างเดียวนะเข้าอย่างนั้นโอ้เป็นล้านอ่ะ ยังนึกเลยองค์หลวงพี่องค์นี้ไม่นานแล้วไม่นานจริงๆไปจริงๆ พอมานั่ง นอนคิดถึงเงินที่ได้ทุกวันไง เพราะเป็นคู่สวดเป็น โหเมื่อก่อนมันรับเยอะนี่
อ๋อครับ ออกงานเยอะ
ออกงานทุกวันไง
ครับ
ไม่ต่ำกว่าพัน 2,000 หมื่นบางวันน่ะแล้วก็หลายปีลองคิดดูเป็นล้านนะ สะสมไว้นะ แล้วนอนคิดนะเอามา สมุดมาดูโอ้โหขึ้นไปแล้วเรื่อยๆแล้วเรื่อยๆเฮ้ยกูไม่อยู่แล้วเว้ย ไปสิตุ
ครับ
นะว่าอย่าเก็บนะ หยอดตู้เลย
ครับ
ใครถวายหลวงพี่หยอดตู้ ตู้ไม่มีแล้วไม่มีก็ไปไหนไม่ได้ ใช่ไหม
กินจับฉ่ายไข่พะโล้
จำเป็นต้องอยู่ จับฉ่ายไข่พะโล้ พอแล้ว
ครับ เพิ่งมาสวดมนต์ครั้งแรกครับเมื่อกี้สวดแล้วเกิดอาการเบาพระในมือเกิดอาการสั่นหรือดิ้นได้อันนี้คิดไปเองหรือเปล่าครับ
โหถ้าคิดให้พระดิ้นได้นี่เก่งแล้ว เอ้าพระดิ้นดิ้นดิ้นเนี่ยโหไม่ใช่ธรรมดาแล้ว บางอย่างมันคิดแล้วมันไม่เป็นอย่างที่คิดหรอกอาที่ท่านดิ้นนะ เราไม่ได้คิด มันก็เกิดเบาพอเบาเบา พระเนี่ยมีพลังงานเข้าใจไหม
ครับ
บารมีรวมหลวงพ่อต้องคิดดูดิ สมัยก่อนพระท่านเต้นด้วย สมัยที่หลวงตาฝึกอยู่กับท่านน่ะ
อ๋อ ในกุฏิ
ใช่ ให้พรรวบพร้อมกับท่านด้วย เอา หลวงพี่ทั้งหมดในกุฏิให้พรพร้อมนะ ท่านพูดอะ ทุกคนได้ยินนะ ท่านนั้นหลวงตาไม่บวชหรอก อ้าวก็จริงอะสิ่งพวกนี้มันท่านว่าโอ้ยมันทำได้ เองก็ทำได้ท่านบอก แต่เองจะทนทำได้ขนาดไหน ใช่ไหมเองเนี่ยฐานเนี่ยเองสวดมนต์ได้หรือเปล่าทั้งวันทั้งคืนนะ กินน้อยนอนน้อย พูดน้อย สวดเยอะๆได้ไหมสัก 10-20 ปีอะ <laughs> ใช่ไหมนะตุ
ครับ
อ้าวก็ถูกแล้วล่ะ มันก็ไม่มีความรู้สึกทางโลกแล้ว ไม่ได้บันทึกโลกเลยอะ อย่างอยู่เนี่ยเขาให้กินนอนสวดมนต์ก็อยู่เนี่ยยังไม่ต้องไปไหนเข้ากุฏิเข้าศาลา เข้ากุฏิเข้าศาลาร้านกาแฟวนเวียนวนเวียนแถวเนี่ย20 ปีอ่ะ
ครับ
ไม่ไปไหนอ่ะ ลองที่เราไม่ได้อะไรก็ให้มันรู้ไปเลย อย่างน้อยก็ได้ความแก่ละ แก่ไป20 ปี มันทำยากตุ เนี่ยทำยากไม่ใช่ง่ายๆหรอก มาอยู่สักปีดิโอ้เดี๋ยวก็ดิ้นแล้วโอ้เดี๋ยวไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่นู่นนี่นั่นนะ ใช่ไหมเดี๋ยวก็เล่นโทรศัพท์เอา สวดแล้วก็ไปนั่งเล่นโทรศัพท์ มันก็ไม่ได้อีกอ่ะ ถ้าจะเอาในศาสตร์นี้นะ ต้องจ่อเลยท่านบอก ทำจริงเลย
จอเลย
ทำจริงก็ได้จริงนั่นแหละ
ครับ
ปัญหาตัดไปหมดเลย ความรู้สึกทางโลกโทรศัพท์ทุบทิ้ง ทำได้ก็โอเคได้ละทำไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้
ครับ อย่างศาสตร์หลวงตาครับ ศาสตร์หลวงตาหลวงปู่อะครับ
ไม่ใช่ศาสตร์หลวงปู่
ครับ คือทำไมถึงไม่เน้นเรื่องการเคร่งเครียดนะครับหลวงตาให้พวกเราสบายสบาย
โอ้ เครียดเนี่ยไม่สัมผัสอะไรไม่ได้หรอกกู
ครับ
แค่เครียดเนี่ยก็ กูตายแล้ว
อืม
เครียดเนี่ยทำร้ายตัวเองแล้ว ยิ้มไปเถอะ เราก็สบายคนเห็นเราก็สบาย
ครับ
ใช่ไหมถ้าหน้าบึ้งเนี่ย หลวงพี่เห็นสาวๆหน้าบึ้งหลวงพี่จะไปจีบเขาไหม
อืม
ว้าวก็ถูกแล้วล่ะ <laughs> กูไม่อยากเข้าใกล้มัน หน้าไม่รีด <laughs> ใช่ไหม
ครับ
ก็ถูกแล้ว
อืม หน้าบึ้งอย่างนั้นบุญจะเข้าไหมครับหลวงตา
ไม่เข้า
อืม แล้วอย่างเป็นคนชอบขี้สงสารนะครับคือเหมือนเห็นคนอื่นมีความทุกข์แล้วพอเราไปนึกถึงเรื่องเขาเราก็เศร้าครับ
เศร้าก็เอาความเศร้าของเขาไปหน่อยหนึ่ง
อืม จริงๆเราก็ไปแก้ไขอะไรเขาไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ฮะแก้ไขใครไม่ได้แต่แก้ไขตัวเองได้ฮะ ความเศร้าของเขาไม่ใช่เขาฝึกมา วันสองวันนี่ เขาต้องโดนสังคมแถวๆนั้นบีบมันถึงเศร้าไปเรื่อยๆไง ใช่ไหม เศร้าก็เศร้าก็ชินไปเรื่อยๆเศร้าทุกวันชินทุกวัน โอ้เลยมาแก้ไขจะนี่ยากแล้ว
ครับ
หน้าไปไหนก็เศร้าอย่างนั้นนะ มนุษย์ก็ห่าง วิญญาณก็ไม่ครบ ถ้าตู้อารมณ์ดีเนี่ยยิ้มสบายนะโมพุทธายะคนก็คบผีก็ชอบ
ครับ
อ้าวจริง ทำไม
เรามีผีเป็นเพื่อนเยอะๆดียังไงครับหลวงตา
ก็ดีนะเวลาพูดอะไรเวลาคิดอะไรมันก็มันรู้อ่ะ มันทำไม่ได้มันก็ทำนะ ยกเว้นมันทำไม่ได้ หลวงตาทดลองมาแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยทดลองมาหมดแล้วตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้ว ขนาดไม่รู้จักใครเลยมีมั่งไม่มีมั่งสตังเนี่ย เข้าไปกินเลยบอก เอาวิญญาณแถวเนี้ย เอาบุญไป เดี๋ยวจะแผ่บุญให้ทุกวัน
แต่ก็มีคนเลี้ยง
ฟรีตุฟรี
ครับ
มีคนมาจ่ายให้เสร็จเลย
อื
นี่
ม
คือสวดมนต์ให้เป็นประโยชน์นะ
อืม มันก็เป็นเหมือนกับว่าการเราทดสอบด้วยว่าสิ่งที่เราฝึกมานั้นได้ผลไหม
ใช่หลวงพ่อท่านบอกมันต้องพิสูจน์ ไม่พิสูจน์เราจะไปเชื่อได้ยังไงเราไม่เชื่อเราก็ขี้เกียจแล้ว
ครับ อืม
<laughs> ใช่ไหมล่ะเอาก็มันไม่เชื่อมันก็ขี้เกียจแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเชื่อเราโอ้โหยิ่งขยันหนักเข้าไปอีก
หลวงตาครับทำไมรูปหลวงปู่ครับถึงดูแล้วจำไม่ค่อยได้ครับแต่ถ้าเป็นรูปดาราหรือนักร้องนี่ดูทีเดียวแล้วจำได้เลยครับ
โอ้โหถูกแล้ว ตั้งแต่เกิดมาจำความได้นะ
ครับ
ตุบันทึกอะไร
ทางโลกครับ
โลกล้วนๆตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงอ่ะเขาเขให้ไปเรียนหนังสือมึงนั่นไปนะพอดูรูปพระเนี่ย ก็ดูไปอย่างนั้นแหละ ขนาดกราบพระยังไม่รู้ไม่มองเลยพระกราบมับมับ แล้วมันจะมีความรู้สึกอะไรกับพระ ใช่ไหม
ครับ
ถ้ามองทางโลกมองอะไรเนี่ย รู้สึกเลยอ่ะ
อืม
ถ้าอยากให้เปลี่ยนความรู้สึกทางโลก มา โทรจิตกับหลวงปู่ไม่ยากหรอก
ครับ
เนี่ย เอาหลวงพ่อไปตั้งไว้หัวนอนทุกวัน ก่อนนอนก็นั่งคุกเข่ามองภาพท่าน ถวายชีวิตพุทธังชีวิตตั้งนั่นแหละ ถวายชีวิตบูชาด้วยชีวิตถวายไปเลย มองสบายเนี่ยไปเพ่ง ทำมังชีวิตจังสังฆังชีวิตจังแล้วก็กราบกราบมันก็ต้องหลับตาใช่ไหม ภาพท่านก็เข้าไปที่ใจเพราะดวงตามันหน้าต่างของดวงใจอยู่แล้ว กราบทุกวันตอนเช้าตอนเย็นก่อนนอนตื่นนอนก่อนนอนตื่นนอนก่อนนอนตื่นนอน
ครับ
ไปนอนที่ไหนก็เอาภาพท่านไปตั้ง แล้วก็กราบทุกวันมองทุกวัน
อืม
ไม่คุยกับท่านไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอก
เพราะหลายคนสงสัยเพิ่งสวดใหม่ๆรูปหลวงปู่คุยได้ด้วยเหรอครับหลวงตา
โอ้ยคนต่างประเทศมาที่ถ้ำมา มันไม่รู้จักหลวงพ่อแล้ว
ครับ
มากับไกด์อ่ะ พอไปจุดเทียนปั๊บอธิษฐานมันต้องอธิษฐานใช่ไหม
ครับ
มันบอกไกด์บอกหลวงพ่อองค์นี้บอกให้มันสวดมนต์
ทั้งที่เป็นต่างชาติ
ใช่ แสดงว่าซีท่านเก่า เอาซีกันรู้จักกันไง
อืม ครับ
ท่านก็บอกมันสวดมนต์
อย่างนี้หลวงปู่ก็พูดภาษาอื่นได้ครับหลวงตา
ภาษาจิต หลวงพ่อท่านบอกภาษา สามโลกธาตุภาษาเดียว
ครับ
ภาษาจิต ตุลองไปจีบ สาวฝรั่งดูใช้จิตเอา ออกทางตาเนี่ย ทำตาเยิ้มๆมันก็รู้แล้ว
อ๋อ
ตุชอบมัน
<laughs>
เอาภาษาใจไง
ครับ
ภาษาจิตไง
อืม
มีภาษาเดียว
ครับหลวงตาครับอันนี้เขาถามว่าที่หลวงตาเคยบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งในหมู่บ้านนะครับจริงๆแล้วเขาเป็นคนปกติแต่ทุกคนในหมู่บ้านต่างว่าเขาว่าเป็นบ้าทุกวันทุกวันจนคนนั้นเขาเป็นบ้าจริงๆครับอย่างนี้ถามว่าคนที่เหมือนลุมพูดว่าเขาอะจะเป็นกรรมหนักไหมครับ
บาปดิ กรรมดิ เป็นกรรมร่วมกันนะ
อืม
ทำกรรมร่วมกัน
มันเหมือนกับปัจจุบันที่เขาพูดกันว่าบูลลี่บูลลี่ในอินเทอร์เน็ตนะครับหลวงตา
ใช่ มันเป็นยังไงไม่ได้ฟัง <laughs> อ๋อแสดงว่าหลวงพี่รู้นี่
อ๋อฟังเขามาครับ
<laughs> ฟังเข้ามาอีกทีอ๋อ
ครับ
<laughs>
เกือบไปแล้วครับ คำถามต่อไปนะครับ โอ้ หลวงตาครับอันนี้เขาถามว่าความดีเป็นสิ่งที่ดีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปยึดติดในความดีแบบนี้จะกลายเป็นไม่ดีหรือเปล่าคะ
ไม่จริงหรอกความดีมันเป็นขั้นๆไป
อืมครับ
มันจากหยาบจากกลางไปละเอียดนะ
หลวงตาครับสิ่งสำคัญที่สุดในการปฏิบัติในศาสตร์ของหลวงปู่คืออะไรครับ
เตรียมตัวตายนะ
เตรียมตัวตาย
เตรียมตัวตายใช่เตรียมตัวตายแล้วเตรียมตัวเกิด เพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันไม่น่ากลัวอะไร เพราะมันเป็นธรรมชาติ ท่านสอนหลวงตาอย่างนั้นนะเองขี้เกียจจริงๆเองนอนเองสวดมนต์ให้หลับกันแล้วกัน เพราะอย่างน้อยๆเนี่ย เองก็ไม่ฝันร้ายในอนาคต จริงในเรื่องจริงฮะ
ครับ อันนี้คำถามมาจากแม่ชีนะครับหลวงตา ปกติเป็นแม่ชีก็สวดมนต์อารมณ์ดีอยู่แล้วทุกวัน แต่กลัวว่า จะไม่คุ้มค่ากับสตางค์ที่โยมถวายมาให้สร้างสถานธรรม เราควรจะต้องทำอะไรเพิ่มไหมคะหลวงตา
ไม่ต้องเขาให้กินนอนสวดมนต์นี่ก็โอเคแล้วล่ะ
แค่นี้
พอเราสวดมนต์เนี่ย เราสวดมนต์ทุกครั้งเนี่ยสวดพร้อมกันทุกครั้งเนี่ยวิญญาณดวงเดียวมันก็น้อมมาสวดกับเราทุกคน
ครับ
เพราะวิญญาณมันเป็นผี เข้าใจไหม
ไม่ได้สวดกับหลวงตาคนเดียวเหรอครับ
ไม่เชื่อก็ลองตายดูท่านบอก ยังจะรู้ <laughs> วิญญาณมันเป็นยังไง อย่างเราเนี่ยมีรูปมีนามใช่ไหมอย่างวิญญาณมันมีแต่นามธรรม
ครับ
มันน้อมมาลองคิดดูเถอะ มันได้เยอะขนาดไหนอ่ะ
อ๋อ
มันไม่ มันถึงอายุเขาไง
ครับ
มันมีประโยชน์นะ มีประโยชน์ตัวเองยังไม่พอมีประโยชน์กับสิ่งแวดล้อม
อืม
แวดล้อมที่อยู่
อย่างนั้นตอนนี้วิญญาณที่อยู่ที่นี่ก็เยอะครับหลวงตา เขามาฟังธรรมหลวงตาได้ไหมครับ
เขาฟังได้อยู่แต่เขาทำยาก เพราะมันเป็นวิญญาณ คนที่จะทำได้คือผู้ที่มีบารมีเยอะแบบโพธิสัตว์เหมือนภูริทัตโน่นน่ะ พระเจ้าองค์ปัจจุบันน่ะตอนที่ท่านเกิดเป็นนาคพญานาค ท่านต่อมาเป็นนาคเป็นงูจริงๆโน่นน่ะประมาณนั้นแหละ
ครับ
แต่คนเราธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้ฮะ ต้องอาศัยมนุษย์ พอเวลาออกจากร่างเนี่ยอารมณ์ไหนอารมณ์นั้นไงมันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ไง มันเปลี่ยนได้ต้องอยู่กับร่างนะ
ครับ
พอออกแล้วเนี่ยมันก็เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
อืม
ถ้าไม่ฝึกทุกข์แน่นอน เพราะอะไรอ่ะ
เพราะไม่ชิน
<laughs> มันบีบ
ครับ
ธาตุมันบีบนะปวดหัวเนี่ย ถ้าไม่เอาพิษจากหัวออกก็ออกจากร่างไงออกแล้วปวดไหม
อืม ปวดครับ
ออกแล้วเข้าไม่ได้ด้วย เข้ามาก็บังคับไม่ได้ก็ออกก็ปวดอย่างเดิมแหละ <laughs> จนหมดอายุขัยลองคิดดูเนี่ยมันทุกข์ขนาดไหน
อืม ครับ
ในโลกวิญญาณทุกข์กว่าโลกมนุษย์นะ